สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ บาร์นผิดหวังจิ้งจอกสยามพ่ายปืนใหญ่แต่พร้อมจะลุยเดินหน้าต่อไปนะ โดยฮาวิบาร์นปีกของทางเลสเตอร์ซิตี้ชี้ผิดหวังที่ทัพจิ้งจอกสยามเปิดบ้านพ่ายกับทางอาร์เซนอลแต่ยืนยันว่าพร้อมช่วยทีมกลับมาคว้าชัยให้จงได้ในเกมต่อไปทันที โดยปืนใหญ่ได้ส่องสองประตูในช่วงต้นเกมนะฮะจากทางกาเบรียล มากันเยสและก็เอมิล สมิธโรทำให้เลสเตอร์นั้นต้องตามหลังไปศูนย์ต่อสองและพ่ายไปด้วยสกอร์นี้ โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับเราแน่นอนว่าครึ่งแรกนั้นเราทำได้ไม่ดีพอจึงทำให้ครึ่งหลังเรามีโจทย์ที่ยากมากๆเลยนะเราทำไม่ดีขึ้นในครึ่งหลังแต่เรายิงประตูไม่ได้เลยดังนั้นมันเป็นวันที่น่าผิดหวังในครั้งนี้ โดยก่อนเกมนี้เราอยู่ในช่วงที่มั่นใจดังนั้นการเริ่มต้นเกมแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเราเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ขึ้นนำไปก่อนเราทำให้ตนเองนั้นลำบากและท้ายที่สุดแล้วเราต้องยอมรับว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่าในวันนี้ โดยครึ่งหลังเราพยายามปรับแผนการเล่นเราครองบอลได้มากกว่าและก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งต้องยอมรับนะว่าแอรอนแลมเดลเซฟสวยๆหลายครั้งเราต้องชมเขาแต่ในทางกลับกันเรารู้มาว่ายังไม่ดีพออย่างไรก็ตามบาร์เนี่ยหวังว่าทีมจะกลับมาโดยเร็วที่สุด โดยต้องเริ่มจากเกมที่เจอกับทางสปาร์ตักมอสโกในศึกยูโรปาลีกในคืนวันพฤหัสบดีที่สี่พฤศจิกายนที่ถึงนี้ โชคดีนะที่เรานั้นมีเกมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้การตอบสนองและคว้าชัยให้จงได้กันอีกครั้งเป็นสิ่งที่จะเยียวยาเราได้มากที่สุดและหวังว่าโมเมนตัมจะกลับมาอีกครั้งหลังจากนี้โปรแกรมเราจะชุกไปจนถึงช่วงคริสต์มาสและก็ปีใหม่เราอยากจะชนะให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นจากเกมหน้าและเราจะพยายามคว้าชัยต่อไปให้ได้เรื่อยๆบานคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ จิ้งจอกชุดเล็กไม่มีธนวัฒน์เปิดบ้านรับมือขุนค้อนในเกมทางภารกิจสอง โดยเลสเตอร์ซิตี้ชุด U ยี่สิบสาม ปีภายใต้การคุมทีมของแบทเพตตี้เตรียมเปิดสนาม แอล ซี เอฟ ซี Training Ground รับการมาเยือนของทีมขุนค้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ด U ยี่สิบสาม ปีในศึกฟุตบอลภารกิจสองดิวิชั่นหนึ่งในค่ำคืนนี้คิกออฟกันเวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยโดยเลสเตอร์เสมอกับทางเชลซีมาหนึ่งต่อหนึ่งในเกมที่แล้วด้านทีมเยือนขุนค้อนนั้นฟอร์มกำลังร้อนแรงที่สุดแล้วถล่มปีศาจแดงมาหกต่อศูนย์และชนะในเกมลีกมาแล้วสี่นัดติดต่อกัน โดยทางเบนแพตตี้จะไม่มีธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่กลับมารับใช้เกมในทีมชาติ U ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียกับทีมไทยที่ประเทศมองโกเลียแต่จะยังมีผู้เล่นตัวหลักอย่างทางฟอนเต้เดรี่แคมเบล เคซี่แมคแคนเชียวันย่ามาเซล ทาวันด้ามัสวานิส โดยแปดเกมที่ผ่านมาเลสเตอร์เก็บได้เพียงแค่เก้าแต้มนะฮะจากการชนะสองเสมอสามแพ้ไปสามอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนการแข่งขันส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเก็บได้ถึงสิบเก้าคะแนนจากทั้งหมดเก้านัดที่ผ่านมาอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนการแข่งขันในครั้งนี้ มอร์แกนร่วมแคมเปญต่อต้านการเหยียดผิวและก็เชื้อชาติในครั้งนี้โดยเวสมอร์แกนอดีตกัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์ทางภารกิจเป็นตัวแทนของสโมสร ร่วมกิจกรรม No Room for Racism และก็ Black History Month ที่ Thomas Esre Community College โดยมอร์แกนได้รับเชิญไปกล่าวในกิจกรรมต่อต้านการเหยียดผิวและก็เชื้อชาติซึ่งในงานอดีตกองหลังจิ้งจอกสยามรายนี้ได้กล่าวถึงความจำเป็นที่ทุกคนจะต้องเข้าใจในความแตกต่างของแต่ละบุคคลพร้อมทั้งฝากให้เยาวชนรุ่นใหม่เรื่องการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาการเหยียดผิวและก็เชื้อชาติในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าหลายอย่างเปลี่ยนไปมากเลยนะหากเทียบกับสมัยที่ผมเนี่ยเพิ่งเริ่มค้าแข้งเมื่อก่อนถ้าใครถูกเหยียดผิวในสนามทุกคนก็จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ไม่มีใครยอมรับมันแล้ว เราเดินทางมาไกลมากๆเลยนะและตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องช่วยกันสอดส่องและกำจัดเรื่องไม่ถูกต้องนี้ออกไปให้หมด โดยกิจกรรมก็อย่างเช่นการคุกเข่าก่อนเกมของทางภารกิจกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถามของเรื่องนี้และก็กิจกรรมอย่างในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะช่วยสนับสนุนให้ปัญหาการเหยียดผิวและก็เชื้อชาตินั้นลดน้อยลงไปกันอีกด้วย หมอแกนคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เมสซี่ไม่เม้นอยากนั่งเลขาฝ่ายเทคนิคบาร์เซโลนา โดยทางลิโอเนลเมสซี่ให้สัมภาษณ์กับทางสปอร์ตโดยระบุว่าต้องการจะกลับไปทำงานร่วมกับทางบาร์เซโลนาในตำแหน่งเลขาฝ่ายเทคนิคกันอีกครั้ง โดยหัวหอกชาวอาร์เจนตินาเนี่ยถือเป็นตำนานของอาซูกรานาแต่ต้องจำใจแยกทางหลังจากไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ทำให้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงคว้าตัวไปครอง ถึงอย่างนั้นก็ตามทีการให้สัมภาษณ์กับทางสปอร์ตมีตอนหนึ่งที่สอบถามถึงความต้องการในอนาคตของเขาซึ่งแข้งรายนี้ไม่ได้ปิดบังในการกลับไปช่วยงานด้านการบริหารโดยเขาได้บอกว่าผมพูดเสมอว่าผมต้องการช่วยบาร์เซโลนาผมต้องการที่จะช่วยเหลือสโมสรไม่ว่าทางใดที่ผมสามารถทำตนเองให้เป็นประโยชน์ได้ ผมอยากทำหน้าที่เลขาฝ่ายเทคนิคแต่ผมไม่ทราบมาว่ามันจะเกิดขึ้นที่บาร์เซโลนาหรือไม่ผมอยากจะกลับไปที่สโมสรในจุดที่สามารถทำได้เพราะมันคือสโมสรที่ผมรักที่ที่ผมต้องการจะเห็นการเติบโตและให้เป็นหนึ่งในสโมสรดีที่สุดในโลกในครั้งนี้ หมุนทุ่มอาจได้สามแกนหลักก่อนจะดวลเคียฟในช่วงสัปดาห์นี้ โดยบาร์เซโลนาอาจจะได้ตัวเซอร์จี้ โรเบโต อันซูฟาตี และก็แฟรงกี้เดยอง ผ่านความฟิตก่อนดวลดินาโมเคียฟ โดยทางอาซูกราน่ากำลังเจอปัญหาสภาพทีมไม่พร้อมรบหลังจากเกมล่าสุดที่เสมอกับทางอาราเบสในเวทีลาลิกาสเปนต้องเสียเคราดปิเก้กองหลังตัวหลักนอกจากนั้นเซอร์คิโอ อาเกวาโรยังมีปัญหาบริเวณหน้าอกอีกต่างหากอย่างไรก็ตามมุนโดเดปอร์ติโบรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเซอร์จี้บาควรรักษาการกุนซือเจ้าบุญชุ่มอาจจะได้ข่าวดีเพราะทางโรเบโตฟาตีและก็ฟรังกี้เดยองกลับมาลงซ้อมได้แล้ว อย่างนั้นก็ตามทีปัญหาด่านต่อไปก็คือการทดสอบความฟิตของผู้เล่นทั้งสามมาว่าจะสามารถเดินทางไปเยือนดินาโมเคียฟในเวทีแชมเปี้ยนลีกวันอังคารนี้ได้หรือไม่โดยกำหนดการของบาร์เซโลนานั้นจะเดินทางออกจากสนามบินแอลปราดในวันจันทร์นี้ซึ่งก่อนจะขึ้นเครื่องบรรดาทีมงานต้องดูความพร้อมของนักเตะที่จะขนไปยังยูเครนในครั้งนี้ โดยสื่อดังกาตารันนั้นเชื่อมาว่าฟาตีกับทางแฟรงกี้เดยองจะเป็นสองรายที่โดนหนีบไปด้วยอย่างแน่นอน ต่างจากโรเบโตที่ต้องลุ้นอย่างหนักอีกครั้ง แฟนบอลเข้ามาชมเกมลีกในแคมป์นูต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปี โดยมุนโดเดปอร์ติโบได้เผยมาว่านัดที่ผ่านมานั้นถือเป็นเกมที่มีแฟนบอลเข้ามาชมในศึกลาลิกาสเปนในสนามแคมป์นูน้อยที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ซึ่งทางอาซูกาน่านั้นเปิดบ้านเสมออาราเบสไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกลาลิกาสเปนเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยตอนนี้ทีมดังจากทางกาตาลันรั้งที่ เก้า เก็บไปทั้งหมด สิบหก คะแนนจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัด โดยสื่อดังของสเปนได้เผยมาว่าตัวเลขแฟนบอล สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด รายนั้นที่เข้ามาชมเกมลาลิกาสเปนในถิ่นคัมป์นูเพิ่งจะผ่านเป็นจำนวนที่ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีโดยก่อนหน้านี้มีการจดสถิติเอาไว้ว่าเกมลีกที่ทางบาร์ซ่าดวลกับทางเรอัลบายาโดลิดนะฮะวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันหนึ่ง มีแฟนบอลเข้าสนามเพียงแค่ สามหมื่น คนเท่านั้นทั้งนี้สื่อดังของกาตาลันมองว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นมาจากสาเหตุที่แฟนบอลไม่พอใจผลงานที่ผ่านมาของสโมสรซึ่งทำได้ต่ำกว่าที่วางเอาไว้ แม้ว่าจำนวนผู้ชมในสนาม สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คนของเกมที่ผ่านมาจะมากกว่าหลายๆคนของสนามยุโรปแต่หากเทียบกับสัดส่วนความจุ เก้าหมื่นเก้าพัน ที่นั่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทางบอร์ดบริหารต้องนำไปพิจารณาหลังจากนี้อย่างแน่นอน ซิเมโอเน่เริ่มเห็นกริชมันคนเดิมกลับมาแล้ว ดิเอโก้ ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ของทางแอตเลติโกมาดริดเผยมาว่าตอนนี้ตนเองนั้นเริ่มเห็นอองตวนกริชมันคนเดิมกลับมาแล้วซึ่งตราหมีเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มเรอัลเบติสไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในศึกลาลิกาสเปนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้โรสบังโกสเก็บไปเป็นทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้มจากการลงสนามทั้งหมด สิบเอ็ด นัด โดยเกมที่ผ่านมานั้นกริชมันเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงและก็เล่นจนจบเกมซึ่งทางสื่อได้สอบถามถึงผลงานกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสไปยังเอลโซโรมาว่าถ้าเรานั้นพิจารณาไปยังการเล่นของเขาในวันนี้ใช่เราเห็นกริชมันอย่างที่เห็นมาโดยตลอดเขาทำงานเพื่อทีมทั้งการวิ่งการสร้างโอกาสทำประตูอยู่หลายครั้งนั่นคือสิ่งที่พวกเรานั้นคิดได้ในตอนที่คิดถึงเรื่องการดึงเขามายังสโมสร ผลงานในฤดูกาลนี้ของกรีซมันน์ลงสนามให้กับทางตราหมีไปทั้งหมด สิบสี่ นัดจากทุกรายการทำได้ สาม ประตูด้วยกันเลยนะ และคลิปข่าวในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบกดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ